Meet the style range of Ball Entertainment.
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า พบกับเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ทำให้เรามีความสุขกับเรื่องเล่านะครับ ที่จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับ กับช่องบอล entertainment วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง สี่ วิธีพูดให้ตัวเองยังไงนะครับ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าแค่คำพูดทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยเหรอ หลายคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าคำพูดนี่สำคัญยังไง จนไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดนะครับ เวลาอยู่ที่บ้านคือนั่งฟังอย่างเดียว โดยเฉพาะเวลาที่อยู่กับภรรยา พูดอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ บางทีพูดได้แค่ไม่กี่คำ ครับ ครับนะครับ จนไม่มีรวมนะ <laughs> คำพูดนะครับ การพูดการสื่อสารคือหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมในครอบครัวสังคมการทำงาน ทุกคนล้วนใช้คำพูด คนเรามีปัญหาก็เพราะอะไร เพราะคำพูด สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนรัสเซียก็เพราะอะไร เพราะคำพูดเพราะการสื่อสารทั้งนั้น ดังนั้นเราไม่ต้องไปพูดไกลถึงสงครามรัสเซียยูเครนเนาะ เอาเฉพาะตัวเรา พูดยังไงนะครับ ให้ตัวเองรู้สึกดีมีความสุข เมื่อไหร่นะครับที่เรารู้สึกดีมีความสุขกับตัวเอง ก็จะส่งผลต่อสิ่งอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานทุกอย่างนะครับล้วนมาจากคำพูด โดยเฉพาะการพูดให้กำลังใจตัวเอง เราก็ต้องพูดแต่สิ่งดีๆใช่ไหม ถ้าเราพูดแต่เรื่องแย่ๆ แล้วเราจะไปมีกำลังใจได้ยังไง เมื่อกำลังใจไม่มีกำลังใจถดถอยหายเนี่ย แล้วเราจะมีพลังที่จะไปทำงานนะหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองได้ไหม มันก็คงจะยากเนาะ ผมเชื่อนะว่ามันก็คงไม่มีวันที่ดีที่สุดในทุกๆวันของทุกๆคนหรอก แต่เรานะครับก็มีทัศนคติที่ดีได้ในวันที่มันแย่ในวันที่มันไม่มีความสุขนะ คือเราสามารถนะครับเปลี่ยนนะมุมมองของตัวเองให้มีความสุขได้ด้วยทัศนคติที่ดี การพูดเชิงบวกนะครับมันจะลดความเครียดให้กำลังใจนะ เช่นเวลาที่คนให้กำลังใจเราเรารู้สึกดีไหม เวลาที่เราให้กำลังใจผู้อื่นผู้อื่นเขาก็รู้สึกดีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับในปีใหม่นี้ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาเริ่มต้นนะครับพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองด้วย สี่ วิธีแบบง่ายๆ ข้อที่หนึ่งนะครับหยุดพูดคำลบ หยุดด้อยค่าตัวเอง หลายคนด้อยค่าตัวเองแต่ไปชื่นชมผู้อื่น นี่ถ้าเปรียบเสมือนการวิ่งยังไม่ได้สตาร์ทนี่ขัดขาตัวเองล้มแล้วเนาะ แล้วมันจะไปต่อได้ยังไงการพูดเช่นเดียวกันนะครับ เราต้องเริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวเองพูดให้กำลังใจตัวเอง ฉันนี่มันก็เก่งเหมือนกันเนาะ ฉันนี่มันก็ทำได้เหมือนกันเนาะ เอาจริงๆนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถกันทุกคน แต่เราจะมาวัดกันที่ความคิดและทัศนคติของแต่ละคนนะ ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเป็นไง ความคิดดีนะความเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานรวมไปถึงชีวิตเราก็จะดีขึ้นเติบโตขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเรามีทัศนคติที่แย่ความคิดแย่ๆเข้ามาในชีวิตชีวิตก็จะเป็นอย่างที่เราพูดให้กับตัวเองนั่นแหละข้อที่สองนะครับใช้คำพูดที่เจาะจงลงรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเพื่อให้เห็นภาพเนาะ อย่างหลายๆคนอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขนะครับอยากจะมีความสุขมากๆนะมันดูกว้างไปไหม มันกว้างมากนะครับเราลองลงรายละเอียดทำยังไงให้เราได้มีความสุขเช่นนะอยากจะไปหาเพื่อนในสมัยวัยยังเด็กยังเรียนมัธยมเรียนประถมอย่างเงี้ยอยากจะไปพูดเรื่องราวเก่าๆนะครับในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราทำให้เราได้หัวเราะทำให้เราได้มีความสุขเนี่ยคือการเจาะจงมันทำให้เราได้เห็นภาพและโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงได้นะครับมีโอกาสสูงกว่าภาพแบบกว้างๆนะครับข้อที่สามนะครับพูดให้กับตัวเองเหมือนให้กำลังใจผู้อื่น เวลาที่เราให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจผู้อื่นเราพูดยังไงสู้ๆนะเพื่อนให้กำลังใจนะเพื่อนเราอยู่เคียงข้างเพื่อนเสมอบางคนเวลาพูดให้กับตัวเองไม่ได้พูดแบบนี้เนาะตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองบ้างกูมีหน้าเลยกูไม่น่าทำเลยกูมันไม่ดีกูมันเลว <laughs> เราต้องเปลี่ยนคำพูดเพื่อให้กำลังใจตัวเองเฮ้ยวันนี้นายเก่งแล้วนายทำดีที่สุดแล้ววันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะวันหน้านะต้องเป็นวันของเราแน่ๆนะแต่เราต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไม่มีใครเก่งตลอดไปหรอกและก็ไม่มีใครแพ้ตลอดไปนะสักวันหนึ่งนะครับจะต้องเป็นของเราแน่ๆนะเห็นไหมฮะให้กำลังใจตัวเองคือการพูดแบบนี้นะครับจะทำให้เรามีกำลังใจมันจะลดความกดดันของตัวเองด้วยข้อที่สี่บันทึกคำพูดที่มีพลังของตัวเองอย่าไปจดจำเรื่องราวที่มันแย่ๆอย่าไปจดจำเรื่องราวที่มันทำให้เราเศร้าๆลืมไปได้ลืมไปแต่ให้เราจดจำเรื่องราวดีๆที่ทำให้เรายิ้มที่ทำให้เราได้หัวเราะทำให้เราได้มีความสุขนะครับคือจำอย่างนั้นไม่พอนะจดเป็น short note story story เรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยจดไว้นะบางทีบางครั้งเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยท้อแท้นะครับเรามาอ่านมันจะทำให้เรามีพลังใจดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายเนาะแต่มันก็ยากสำหรับใครหลายๆคนเช่นเดียวกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็เหมือนทักษะที่เราจะต้องฝึกเหมือนเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างมันก็ไม่ได้เก่งครั้งแรกในครั้งเดียวหรอกแต่เวลาที่เราทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับมันก็จะเกิดความเชี่ยวชาญความชำนาญเองวิธีการคิดก็เช่นเดียวกันก็ต้องฝึกฝึกเพื่อพัฒนาตัวเองฝึกเพื่อให้เราเป็นคนที่คิดบวกคือการสื่อสารที่ดีให้กับตัวเองนี่ก็เป็นสี่ข้อในปีสองพันยี่สิบห้าในคลิปแรกของปีนี้นะครับก็ฝากเรื่องราวดีๆถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป ผมบอล entertainment สวัสดีครับ
Meet the style range of Ball Entertainment.